โลกในมุมมองของ Value Investor โดย ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร เกลียดตัว ทัวร์ลง ธุรกิจเจ๊ง หุ้นตก สำหรับนักลงทุนแนว VI รวมถึงผมเองนั้น นอกจากความรู้เรื่องจิตวิทยาการลงทุน หรือจิตจิตวิทยาสังคมอื่น ๆ ที่ได้ศึกษาร่ำเรียนมานั้น ถึงวันนี้คงต้องอัปเดตความรู้ใหม่อีกข้อหนึ่งที่ผมคิดว่าสำคัญ และจะสำคัญขึ้นเรื่อย ๆ ในโลกที่ข้อมูลข่าวสารกระจายไปรวดเร็วทั่วโลกผ่านเครือข่ายสื่อสังคมดิจิทัล ซึ่งสามารถ “สร้างกระแส” หรือกระตุ้นความรู้สึกหรือความคิดของคนให้รุนแรงขึ้นมาก จนทำให้เกิดการตัดสินใจทำอะไรบางอย่างที่อาจจะกระทบกับการลงทุนของเราทั้งในทางที่ดีและร้าย แต่ในบทความนี้ผมจะพูดในแง่ที่ร้ายเป็นหลัก เพราะผลกระทบมันแรง เนื่องจากคนจะตอบสนองกับเรื่องที่ร้ายมากกว่าดี ประเด็นที่จะพูดถึงก็คือเรื่องของ Hate Speech หรือคำพูดที่โจมตีใส่ร้ายคนอื่น หรือกลุ่มคนอื่นในประเด็นสารพัด ทั้งทางร่างกาย จิตใจ ความคิด เชื้อชาติ ไม่ว่าสิ่งที่พูดหรือเขียนในสื่อนั้นจะจริงหรือถูกต้องหรือไม่ หรือเป็นการพูดที่อคติ หรือเป็นเรื่องของการอิจฉาริษยาหรือไม่ โดยในเวอร์ชั่นของไทยซึ่งเรารู้จักกันดีก็คือ ปรากฏการณ์ที่เรียกว่าทัวร์ลง นั่นก็คือมีคอมเมนต์จำนวนมากมายที่ด่าว่าคนบางคนที่พวกเขาเกลียด ไม่เห็นชอบกับสิ่งที่เจ้าตัวทำหรือแสดงความคิดเห็น บ่อยครั้งพวกเขาก็จะเรียกร้องให้แอนตี้กิจกรรมหรือกิจการที่เจ้าตัวทำอยู่ ในกรณีที่รุนแรงผลกระทบกับเจ้าตัวก็จะหนักจนแทบหายนะ ตัวอย่างเช่น หากเจ้าตัวเป็นดาราที่ต้องอาศัยลูกค้าที่เป็นคนดูจำนวนมาก คนจำนวนหนึ่งซึ่งบางทีก็อาจจะมากที่เกลียด เขาก็จะไม่ดูและเลิกดู ผู้สร้างภาพยนตร์ก็กลัวว่าหนังจะไม่ได้รับการยอมรับ เพราะมีดาราคนนั้นก็จะเลิกจ้าง บริษัทที่ต้องการโฆษณาก็จะไม่จ้างดาราที่ถูกคนจำนวนมากแอนตี้ แม้ว่าเจ้าตัวจะมีความสามารถและเหมาะสมกับงาน แต่บังเอิญไปทำให้คนเกลียดและแสดงออกผ่านสื่อสังคมที่กระจายออกไปอย่างกว้างขวาง ตัวอย่างของธุรกิจหรือบริษัทเองนั้น ในกรณีของไทยก็มีปรากฏการณ์ทัวร์ลงอยู่บ้าง แต่ก็มักจะไม่รุนแรงเท่ากับกรณีของบุคคลธรรมดา เหตุผลอาจจะเป็นเพราะมันไม่มีตัวตนหรือชีวิตที่คนทั่วๆไปจะเกลียดได้มากเท่ากับคน แต่บางครั้งมันก็ส่งผลต่อธุรกิจได้บ้าง โดยที่ผู้บริหารบริษัทอาจจะไม่รู้หรือไม่ยอมรับ แต่เรื่องราวของอีลอน มัสก์และบริษัทเทสลาที่กำลังเกิดขึ้นในช่วงนี้ คงจะทำให้ความคิดเกี่ยวกับจิตวิทยาของความเกลียดในหมู่นักธุรกิจและนักลงทุนเปลี่ยนไปมาก และวันหนึ่งอาจจะเป็นบทเรียนที่ถูกสอนในมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดว่าทำไมบริษัทที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกบริษัทหนึ่งประสบกับภัยพิบัติจนเอาตัวแทบไม่รอด เนื่องจากความคิดและกิจกรรมของผู้บริหารที่ไม่ได้เกี่ยวกับงานของบริษัทเลย แต่เป็นสิ่งที่กระทบหรือทำร้ายจิตใจของลูกค้าทั่วโลก ทำให้พวกเขาเกลียดและไม่ยอมซื้อหรือใช้สินค้าของเทสลาที่เขาเป็นเจ้าของและผู้บริหาร คนในเน็ตหรือในสื่อสังคมที่มีความคิดแบบเสรีนิยม ประชาธิปไตยที่รุนแรง และเกลียดมัสก์มากพอ เพราะเขาแสดงตัวเป็นฝ่ายขวาจัด ตั้งแต่เริ่มเข้าไปช่วยเหลือประธานาธิบดีทรัมป์หาเสียง และเข้ามาเป็นทีมงานที่ขจัดความด้อยประสิทธิภาพของรัฐบาล โดยการปลดคนและข้าราชการออก ต่างก็เข้ามาคอมเมนต์และด่าว่ามัสก์และชักชวนให้คนประท้วงโดยการไม่ซื้อรถเทสลาบางคนถึงขนาดทำลายหรือขายรถทิ้งในราคาขาดทุน สิ่งเหล่านี้ทำให้คนที่เห็นด้วยและมีความคิดรุนแรงซึ่งจำนวนมากเกลียดมัสก์และเทสลาที่เป็นตัวแทนที่พวกเขาจะแก้แค้นและทำลายได้ ยอดขายรถเทสลาในเยอรมัน ซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ตกลงมาถึง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เทียบกับปีก่อน เช่นเดียวกับยอดขายในยุโรปและอื่นๆที่ตกลงมาหลายสิบเปอร์เซ็นต์ และแม้แต่ในสหรัฐที่คนเลือกทรัมป์เป็นประธานาธิบดี ยอดขายรถเทสลาก็ตกลงมาติดต่อกัน สอง เดือนแล้ว ดังนั้นกำไรของบริษัทเทสลาคงจะลดลงมากในช่วงต่อไป คนคงมีความรู้สึกว่าความเกลียดนั้นมีมากกว่าการที่จะได้รถที่ดีขึ้นจากการซื้อรถเทสลา สุภาษิตไทยที่ว่าเกลียดตัวกินไข่นั้นใช้ไม่ได้ ในกรณีนี้ต้องเป็นเกลียดมัสก์ไม่ซื้อรถเทสลา ราคาหุ้นเทสลาเองก็ถูกขาย นอกจากเกลียดมัสก์แล้ว ยังเกลียดหุ้นเทสลาด้วย แต่คนที่ขายหุ้นเทสลานั้นมักจะเป็นนักลงทุนที่ไม่ลำเอียง พวกเขาอาจจะไม่ได้ขายหุ้นเพราะเกลียดมัสก์ หลายคนอาจจะเชียร์มัสก์เพราะเขา pro หรือสนับสนุนธุรกิจและตลาดหุ้น แต่ที่ขายก็เพราะกำไรของบริษัทเทสลาตกหนักและพื้นฐานอาจจะเปลี่ยนไปด้วย เพราะคนเกลียดและเกลียดแรงมีมากเกินไป ในขณะที่รถคู่แข่งก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นเลิกใช้รถเทสลาดีกว่า ราคาหุ้นเทสลาตกจากช่วงพีคในเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสี่ กว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และนับจากต้นปีนี้ก็ตกลงมาประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ดัชนี NASDAQ หนึ่งร้อย ลดลงเพียง ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ และดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ลดลงแค่ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าคนน่าจะเกลียดมัสก์และคอมเมนต์ในสื่อสังคมเป็นลักษณะทัวร์ลง ทำให้คนลดการซื้อรถเทสลา ซึ่งทำให้ธุรกิจเจ๊งกำไรของบริษัทลดลงอย่างแรง ซึ่งทำให้นักลงทุนขายหุ้นอย่างแรง ซึ่งทำให้หุ้นตกลงไปมาก หุ้นระดับโลกอีกตัวหนึ่งที่มีอาการคนเกลียดทัวร์ลง ธุรกิจเจ๊ง และหุ้นตก แต่ในระดับที่อ่อนกว่าเทสลามาก อาจจะพูดได้ว่าคนไม่ได้ถึงกับเกลียด แต่อาจจะอิจฉาริษยา แต่ทัวร์ก็ลง แต่อาจจะเฉพาะในกลุ่มคนพิเศษเฉพาะกลุ่มหนึ่งที่สำคัญ ทำให้ธุรกิจไม่ถึงกับเจ๊ง แต่ก็ถดถอยลงบ้างจากที่ดีเลิศ และสุดท้ายก็คือหุ้นที่ไม่ถึงกับหายนะ แต่ก็หนักเมื่อเทียบกับคู่แข่งในระดับเดียวกันที่ไม่ได้มีปัญหา และนั่นก็คือหุ้น LVMH เจ้าของสินค้าหลุยส์วิตตอง ที่เริ่มจากปรากฏข่าวที่เชื่อถือได้เมื่อสักประมาณหนึ่งปีมาแล้ว ว่าลูกเจ้าของบริษัทเป็นแฟนกับนักร้องเคป๊อประดับซุปตาของโลก เรื่องนี้คงไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย เพราะทั้งคู่ต่างก็มีสถานะที่โดดเด่นในระดับโลกอยู่แล้ว แต่ปัญหาอาจจะอยู่ที่ว่านักร้องคนนั้นเป็น brand ambassador ของหลุยส์อยู่แล้ว แล้วก็ทำโฆษณาให้กับสินค้าของหลุยส์อย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็มีส่วนทำให้กลุ่มแฟนคลับของตนเอง ซื้อสินค้าหลุยส์เพิ่มขึ้นมากมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งนี่ก็ยังไม่มีปัญหาอะไร ว่าที่จริงแฟนคลับอาจจะซื้อสินค้าหลุยส์เพิ่มขึ้นด้วยซ้ำ เพราะตอนนี้คนอาจจะคิดว่าไอดอลของตนเองกำลังจะกลายเป็นเจ้าของสินค้าด้วยซ้ำ ดังนั้นก็ต้องช่วยกันอุดหนุนเพิ่มขึ้นไปอีก ถึงจุดนี้ชื่อเสียงของนักร้องยิ่งโดดเด่นขึ้นไปอีก และได้ออกงาน หรือมีงานประชาสัมพันธ์สินค้าในเครือข่ายของหลุยส์เพิ่มขึ้นมาก รวมถึงงานอีเวนต์ต่างๆที่หลุยส์เป็นสปอนเซอร์ เช่น งานแข่งขันกีฬาดัง งานเกี่ยวกับรถยนต์ และงานในแวดวงบันเทิงระดับโลกต่างๆ และนั่นก็อาจทำให้เกิดปัญหา โดยเฉพาะกับแฟนคลับของนักร้อง และดารากลุ่มอื่นที่เคยซื้อสินค้าของหลุยส์ เพราะนักร้องและดาราเหล่านั้นก็เป็น brand ambassador ให้กับหลุยส์เหมือนกัน เพราะหลุยส์นั้นใหญ่มาก เรียกว่ายักษ์เลยก็ได้ในด้านของสินค้าแบรนด์หรู ว่าที่จริงนักร้องดังนั้นเป็นเพียงหนึ่งในคนดังจำนวนมากที่โฆษณาให้หลุยส์ แฟนคลับของนักร้องดาราดังแต่ละกลุ่มนั้นว่ากันว่าต่างก็เชียร์ไอดอลของตนเองแล้วก็แข่งขันกับไอดอลของกลุ่มอื่น วิธีเชียร์ก็คือการช่วยอุดหนุนสินค้าที่ไอดอลตนเองเป็น brand ambassador การซื้อสินค้าคือการสนับสนุนไอดอลของตนเองให้เด่นดังขึ้น แฟนคลับกลุ่มอื่นๆนั้นเริ่มมองว่านักร้องดังที่ดังขึ้นมากและมีคนเชิญไปแสดงตัวนั้นเป็นเพราะได้รับอภิสิทธิ์จากหลุยส์มากกว่าที่จะเกิดจากความสามารถหรือความโดดเด่นของตนเอง พูดง่ายๆ เขาคิดว่านักร้องดังนั้นไม่ได้มีอะไรดีกว่าไอดอลของตนเอง ดังนั้นพวกเขาก็ไม่พอใจ และบางคนก็อาจจะเกลียดและเริ่มคอมเมนต์สารพัด เช่น หน้าตาก็ไม่ดี เสียงใช้ไม่ได้ ที่ได้ไปออกงานโชว์ตัวก็เพราะหลุยส์กลายเป็นทัวร์ลงระดับโลก หลายคนในหลายกลุ่ม แฟนคลับคนอื่นก็อาจจะเริ่มประท้วงไม่ซื้อสินค้าของหลุยส์ เพราะถ้าซื้อก็เท่ากับสนับสนุนนักร้องดังให้ดังขึ้นไปกว่าไอดอลของตนเอง สินค้าของหลุยส์มียอดขายลดลง แล้วก็ไม่น่าจะลดลงเพราะภาวะเศรษฐกิจที่ถดถอยลง โดยเฉพาะที่จีน เพราะยอดขายสินค้าของคู่แข่งในระดับเดียวกันอย่าง Hermes ก็ยังเพิ่มขึ้น เหนือสิ่งอื่นใดก็คือทัวร์ลงเกี่ยวกับนักร้องดังที่จีนก็แรงเหมือนกัน แฟนคลับของดาราจีนคอมเมนต์ว่าทำไมไอดอลของตนเองถูกจัดให้ดูโดดเด่นน้อยกว่านักร้องดัง นอกจากธุรกิจที่ไม่ถึงระดับที่เรียกว่าเจ๊ง แต่ก็แย่เช่นเดียวกัน หุ้น LVMH เองก็ตก แม้ว่าจะไม่ถึงหายนะ มองย้อนหลังไปประมาณ หนึ่ง ปี หุ้นหลุยส์ตกลงไปประมาณถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่หุ้น Hermes เพิ่มขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ เรื่องทั้งหมดเกี่ยวกับหลุยส์นั้นยังไม่ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเป็นเรื่องของความเกลียดของคนที่เป็นลูกค้าหรือมีศักยภาพเป็นลูกค้าของหลุยส์แบบเดียวกันกับกรณีของเทสลาหรือไม่ แต่ในฐานะของนักลงทุนแบบ VI เราก็ต้องระวัง เพราะถ้ามันเป็นจริง แล้วเราไม่เข้าใจเข้าไปลงทุน เราก็อาจจะเจ็บตัวได้ ว่าที่จริงหุ้นหลุยส์เองนั้นเป็นหุ้นระดับซุปเปอร์สต็อกที่ผมคิดจะซื้อเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม โดยเฉพาะในเรื่องของราคาที่มันย่อลง ตอนนี้ผมก็ต้องระวังประเด็นที่ผมไม่เคยคิดถึงมาก่อน แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร